เป็นคนมีโลกส่วนตัวสูง บางครั้งเราก็เป็นคนที่ชอบเก็บตัว ชาวราศีพิจิกมักจะเป็นคนที่ไม่แสดงออกทางด้านอารมณ์ความรู้สึกให้กับบุคคลภายนอกได้รับรู้ หลายคนที่รู้จักพวกเราชาวพิจิกมักจะมองว่าเราเป็นคนที่เข้าถึงได้ค่อนข้างยาก และในบางครั้งตัวชาวพิจิกเองก็ยังไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมฉันถึงเป็นอย่างนี้ นี่คือสไตล์และความเป็นตัวตนของพวกเราชาวราศีพิจิกธาตุน้ำในเดือนพฤศจิกายนนี้อิทธิพลของดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินได้ตำแหน่งเกษตรในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสี่พฤศจิกายนจะบอกว่าในช่วงต้นเดือนนะครับสถานภาพเชิงการสร้างรายได้การหาอยู่หากินของชาวพิจิกอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างคล่องตัวช่วงเวลาดังกล่าวคนค้าขายนักลงทุนเป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณสามารถสร้างยอดขายสร้างผลกำไรได้ชัดเจนชาวพิจิกใครก็ตามที่มีรูปแบบการทำงานที่ต้องพันผูกเกี่ยวกับเรื่องเป้าทางด้านเชิงยอดขายในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนพยายามตุนยอดเอาไว้เยอะๆไว้ก่อนจะดีกรณีที่กรณีที่ชาวพิจิกมีการเจรจาการค้านะครับเป็นไปได้พยายามปิดดีลการค้าให้เสร็จก่อนวันที่สิบสี่พฤศจิกายนอันเนี้ยมันจะสามารถปิดยอดการขายและสามารถสร้างมาจิ้นได้ค่อนข้างดีหมายรวมถึงกรณีชาวพิจิกนะครับอยู่ในสายงานนักลงทุนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดหุ้นช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสี่พฤศจิกายนพอร์ตหุ้นของคุณที่มีอยู่ในมือนะครับมักจะสามารถสร้างมาจิ้นได้ค่อนข้างสดใสแต่พอเข้าวันที่สิบห้ายาวไปถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนดาวพฤหัสได้จรย้ายสู่เรือนสหัชชะได้ตำแหน่งนิจจะบอกว่าสถานภาพการสร้างรายได้หรือการเงินของชาวพิจิกมันเหมือนหนังคนละม้วนเลยในการที่จะปิดดีลการค้าได้นะครับคนค้าขายบางทีจะต้องพูดจนน้ำลายเดือดกว่าลูกค้าจะยอมซื้อควักเงินก็มีหรือจะกล่าวโดยสรุปว่าการลงทุนในระยะสั้นตั้งแต่วันที่สิบห้าถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนมักจะได้เพียงแค่เศษกำไรเล็กๆน้อยๆพอแค่ประคองตัวว่างั้นเหอะแต่ถึงอย่างไรก็ตามมันเป็นความโชคดีนะครับฟ้าประทานพรให้พวกเราชาวราศีพิจิกอิทธิพลของดาวพระราหูนะครับของดวงเมืองนั้นจรย้ายได้ตำแหน่งกีตะเกณฑ์ถึงอย่างไรก็ตามภาพรวมพื้นดวงชะตาของพวกเราชาวพิจิกยังอยู่ในทิศทางขาขึ้นอิทธิพลของดาวพระราหูนะครับซึ่งให้พลังเชิงบวกมากเป็นพิเศษกับพวกเราชาวราศีพิจิกประเด็นที่หนึ่งก็คือฐานดวงพื้นดวงชะตาหรือดวงกำเนิดตามหลักโหราศาสตร์และประเด็นที่สองก็คือความคิดการกระทำและคำพูดซึ่งกล่าวโดยสรุปก็คือการทำปัจจุบันในเชิงบุคคลแต่ละคนมันไม่เท่ากัน เรามาดูพื้นดวงชะตานะครับชาวราศีพิจิกผ่านไพ่พยากรณ์ประจำเดือนพฤศจิกายน Queen of Wands Two Wands Ten Cups Knight of Swords and Three Pentacles สถานภาพภาพรวมพื้นดวงชะตาสะท้อนจากหน้าไพ่ใบแรกคือ Queen of Wands ชาวราศีพิจิกนะครับมักจะบริหารชีวิตบริหารหน้าที่การงานภาระความรับผิดชอบในทิศทางที่ค่อนข้างดีมากแต่ถึงอย่างไรก็ตามอิทธิพลของหน้าไพ่ Knight of Swords and Three Pentacles หลายคนชาวราศีพิจิกนะครับก็ยังเป็นคนที่กระเสือกกระสนในการสร้างรายได้อยู่หลายคนชาวราศีพิจิกอาจจะบ่นว่าอาจารย์หลายท่านก็มีแต่บอกว่าชาวราศีพิจิกดีอย่างงู้นอย่างนี้แต่ทำไมตัวฉันวันๆก็ต้องทำงานหาเงินงอกๆอยู่ ชาวราศีพิจิกนะครับ ฟังถึงตรงนี้แล้วแอบอมยิ้มนะครับ ฝากช่วยกรุณากระทืบไลค์ให้ผมหน่อย <laughs> Four Cups เอ่อ Eight Swords King of Cups The Hangman and Nine Swords หน้าไพ่ Four Swords สะท้อนนัยยะเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ความรู้สึกของชาวพิจิกโดยตรง หลายคนมักจะมีความคิดน้อยเนื้อต่ำใจนะครับ ว่าทำไมคนอื่นไม่ค่อยสนใจ ไม่ค่อยใส่ใจตัวฉันบ้างเลย หรือแม้กระทั่งไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของชาวพิจิก มักจะเป็นคนที่อยู่ในห้องเงียบๆเพียงคนเดียว จะบอกว่าความเหนื่อยล้าในชีวิตของคุณในเดือนพฤศจิกายนนี้ไม่ได้เกิดจากเรื่องหน้าที่การงานเท่าไหร่ แต่มันอาจจะเกิดจากจิตใจชาวพิจิกเองที่มีประเด็นมองโลกในแง่ลบจนเกินไปพอมาถึงตอนนี้ไซผมนึกถึงเพลงสมัยเมื่อสิบปีที่แล้วที่ร้องว่าใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังส่ายหน้าเลย อารมณ์เพลงบทนี้นะครับมันเป๊ะๆเลยกับสองหน้าไพ่ Four Cup and Eight Swords สามหน้าไพ่ที่ตามมาคือ King of Cup The Hangman and Nine Swords จะบอกว่าชาวพิจิกบางคนจริตที่เป็นคนมักจะชอบคิดเรื่องความผิดความพลั้งในอดีตที่ผ่านมา และไม่รู้จักตั้งสติเตือนตนคิดแต่เรื่องลบๆนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถ้าจะพูดเป็นแคปชั่นนะครับให้เข้าบรรยากาศสักนิดหนึ่งคงจะได้แคปชั่นที่ว่า เรื่องดีๆไม่ค่อยอยากจะจำไอ้เรื่องช้ำๆจำดีนักแล ถ้าสถานภาพจิตใจดังกล่าวมีสภาวะต่อเนื่องและยาวนานนะครับ ผมอยากจะเตือนชาวพิจิกว่ามีความเป็นไปได้นะครับ ชาวพิจิกบางคนอาจจะมีสภาวะซึมเศร้าโดยคุณไม่ได้สมัครใจแล้วก็ไม่รู้ตัวด้วย อันนี้เตือนไว้นะ understood อันนี้เตือนไว้นะ understood เรามาดูเรื่องหน้าที่การงานนะครับ ชาว Scorpio พิจิก ในเดือนพฤศจิกายนเป็นอย่างไร The Magician Four Pentacles The Judgment The Justice and The Tower บรรยากาศการทำงานในเดือนพฤศจิกายนนี้หน้าไพ่ใบแรกคือหน้าไพ่ The Magician ชาวราศีพิจิกมักจะมีสถานการณ์ที่จะต้องปรับตัวเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ กรณีที่คุณกำลังอยู่ในช่วงการเผชิญหน้าปัญหาทางด้านการเงินสองประการนะครับ คือการขาดทุนหรือการขาดเงิน หรือแม้กระทั่งบางรายชาวพิจิกกำลังอยู่ในช่วงของการเจรจาปรับโครงสร้างหนี้ห้าหน้าไพ่ชุดนี้มันสื่อนัยยะว่าบางคนชาวพิจิกตรงๆนะครับก็สามารถแก้ไขปัญหาในทิศทางที่ค่อนข้างดีขึ้น บางรายก็ยังอยู่ในสภาวะที่กำลังอยู่ในช่วงของการแก้ปัญหาอยู่ ส่วนกรณีที่ชาวพิจิกนะครับมีจิตใจหึ่มๆว่าอยากจะเปลี่ยนหน้าที่การงานในเดือนนี้ ผมต้องบอกโกงๆไปเลยนะครับ คุณอยากจะคิดคุณอยากจะเปลี่ยนได้ แต่ในเชิงปฏิบัติค่อนข้างจะยาก แม่รู้สึกว่าออนะเอ็กเซนค่อนข้างจัดจ้านจริงๆ <laughs> Four Wands Queen of Pentacles The World Seven Cup and Eight of Pentacles กรณีที่ชาวพิจิกนะครับเป็นคนที่ทำงานอาชีพอิสระอาชีพส่วนตัว เอส เอ็ม อี นั้น สถานภาพทางด้านการสร้างรายได้อยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างสดใส หมายรวมถึงกรณีชาวพิจิกหน้าไพ่ The World ปรากฏขึ้น ถ้าคุณทำงานในต่างประเทศต่างแดน ในเดือนพฤศจิกายน ผมมองว่าเป็นเดือนที่คุณ make money ได้ค่อนข้างดีแบบฝุดๆแต่ถึงอย่างไรคนที่ทำงานอยู่ในต่างประเทศต่างแดน หน้าไพ่ Seven Cups มันสะท้อนนัยยะว่าอย่าเป็นคนที่หวังอะไรเกินจริง อย่าเป็นคนที่เพ้อจนเกินไป และนัยยะที่ซ้อนซ่อนอยู่ในสองหน้าไพ่ The Justice and The Tower ชาวราศีพิจิกใครบางคนนะครับที่อยู่ในสถานะพนักงานมนุษย์เงินเดือนประจำ พนักงานรัฐรัฐวิสาหกิจ มักจะมีสถานะความผิดหวังเนื่องจากตำแหน่งหน้าที่การงานที่คุณไม่ได้ดังใจด้วย เรามาเปลี่ยนโหมดเป็นบรรยากาศสักนิดนึงดีกว่าสายโสดชาวราศีพิจิกที่ยังโสดอยู่ ฝากกรุณาพิมพ์เลขหนึ่งอีกสักเดือนหนึ่งก็แล้วกัน กับกลอนสายโสดประจำเดือนพฤศจิกายน สายลมหนาว คราวไกลห่าง บางรักฉัน ทำไม่กัน ดุดผ้าฝัน พลันสลาย อรุณชื่น คืนจากลา รักมาลาย รักกับกลาย สายถูกเท เซหัวใจ เพราะอะไรความจริงใจไม่มีค่า เปลืองเวลาปาดน้ำตาหรือไฉน ชะตาฉันใหญ่ต้องช้ำอยู่ร่ำไป ณโหรารู้ใช่ไหมสายโสดครวญ จะบอกว่ากรบทนี้มันเกี่ยวอะไรกับณโหราก็ไม่ทราบ จริงๆแล้วผมอยากจะบอกว่าการถูกเทไม่ใช่ความผิดหวัง แต่คือการเผลอพลั้งที่ไปมีใจให้กับใครที่เขาไม่เห็นค่าเรา สายโสดหรือสายไม่โสดชาวพิจิกนะครับ ถ้าชอบแคปชั่นหรือก่อนประจำเดือนนี้ ฝากกรุณาพิมพ์ เจ็ดเจ็ดเจ็ด มาด้วยแล้วกัน ผมอยากจะให้กำลังใจสายโสดชาวพิจิกว่า อยากรวยเราก็ต้องบนกับไอ้ไข่ แต่ถ้าคุณอยากจะเจอคนจริงใจ ฝากกรุณาพิมพ์ สี่สี่สี่ มาด้วยแล้วกัน ส่วนคนไหนอยากจะเจอคนจริงใจเร็วๆนะครับ แล้วก็เยอะๆด้วย ความจริงใจทางเลือก ฝากกรุณารัวเลขสี่มาเยอะๆเลย เรามาลุ้นครับในช่วงต้นฤดูหนาวข่าวฤดูกาลกฐิน สายโสดชาวพิจิกจะมีโอกาสฟินได้พบรักครั้งใหม่หรือไม่ ความรักสายโสดครับ <laughs> อินโทรเวอร์วังจริงๆออนะเอ่อ Two Cups Queen of Cups Three Wands Seven Cups and Knight of Wands ที่ในยามช่วงเวลาที่ผ่านมาคนมักจะเหนื่อยล้ากับชีวิตค่อนข้างเยอะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ไซชาวพิจิกบางรายอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างใจสองใจปรากฏขึ้น หน้าไพ่ใบแรกคือหน้าไพ่ Two Cups Two Cups คือความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคนแล้วก็ใจสองใจเผอิญว่าหน้าไพ่ Two Cups ดันติดกับไพ่ Queen of Cups หน้าไพ่ Queen of Cups นะครับแปลเป็นภาษาชาวบ้านว่า คนที่ไม่ใช่พูดดีอย่างไรก็ไร้ค่า คนที่เข้าตาพูดจาธรรมดามันก็ถูกใจ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ไซคนที่เข้ามาในพื้นที่จิตใจอาจจะทำให้ใครหลายคนรู้สึกหวั่นไหวและก็ว่าหวามพนะ ตั้งแต่แรกเห็นแล้วก็แรกพบ มันก็เหมือนกับขั้วบวกขั้วลบที่มันวิ่งเข้าหากัน มีโอกาสที่หนุ่มบ่าวสาวปานจะสานสร้างความสัมพันธ์ในทิศทางที่ค่อนข้างดูดี แต่เผอิญว่ามันมีหน้าไพ่ Seven Cup ติดกับไพ่ Knight of Wands หลายคนชาวพิจิกอาจจะมีอาการเพ้อฝันเกินจริงที่ว่าใครคนนั้นที่เรียกว่าเธอ ตั้งแต่ช่วงเวลาที่แรกเจอนะครับและเริ่มมีความสัมพันธ์ เขากับฉันจะมีความรู้สึกที่ดีเหมือนกันหรือไม่พะนะ เอ่อ Ten Pentacles Queen of Swords The Strength The Devil and the Magician ผมต้องสรุปไปเลยนะครับ มิตรภาพความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องจิตใจ มักจะอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างสร้างสรรค์ แต่เรื่องการเงินนั้นคุณหรือเขาอาจจะรู้สึกว่าต่างฝ่ายต่างไม่ค่อยตอบโจทย์กันเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไรเพราะเราชาวพิจิก ผมมองว่าสถานการณ์เชิงความสัมพันธ์ มันเป็นแค่ช่วงเริ่มต้นอยู่ มันก็ต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ใจสองใจอีกสักระยะหนึ่ง เรามาดูความรักสาย หนึ่งจุดห้า นะครับสำหรับคนที่กำลังคบหา แต่ยังไม่ได้ยิน status ว่าเราสองคนเป็นแฟนกัน ในเดือนพฤศจิกายนนั้นจะมีโอกาส up status เป็นคนที่มีแฟนหรือไม่ Queen of Pentacles The Moon King of Pentacles The Chariot and the Justice และคนสาย หนึ่งจุดห้า อาจจะเกิดจากตัวคุณชาวพิจิก หรืออีกฝ่ายคนที่กำลังคบหาก็ได้ มักจะมีความคิดเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การเงินที่ไม่ค่อยแน่นอน อาจจะมีประเด็นการตัดสินใจที่มีนัยยะเกี่ยวเนื่องจากด้านการเงินปรากฏขึ้น Ten Pentacles Two Cups Queen of Cups Three Wands and the Wheel of Fortune นัยยะประเด็นการด้านการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องการเงิน อาจจะมีความสัมพันธ์ที่คนสองคนอาจจะต้องร่วมด้วยช่วยกัน แต่ทิศทางทางด้านความสัมพันธ์นั้นหน้าไพ่ Two Cups ติดกับไพ่ Queen of Cups บรรยากาศความรักสาย หนึ่งจุดห้า ผมยังมองว่าอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างสดใส เหมือนใจสองใจเดินอยู่ในทุ่งดอกลาเวนเดอร์ แม่ออนะนี่ใส่ไข่เยอะจริงๆ <laughs> เรามาดูความรักสายมีคู่นะครับ ชาวสกอร์ปิโอพิจิกธาตุน้ำพฤศจิกายนเป็นอย่างไร Three Pentacles Three Cups Nine Pentacles Knight of Swords and Four Cups อย่าไปยุ่งกับแชร์ลูกโซ่หรือแชร์วงเล็กวงใหญ่นะครับ อาจจะมีประเด็นเสียหายเนื่องจากการเงินของวงแชร์ก็ได้ หมายรวมถึงถ้ากรณีครอบครัวชาวพิจิก มีสถานภาพทางด้านการเงินดีอยู่แล้ว ในช่วงเวลาของเดือนพฤศจิกายน อย่าเพิ่งเอาเงินออกจากนอกครอบครัวหรือนอกระบบ อาจจะมีประเด็นความเสียหายเนื่องจากหน้าไพ่ Three Cup Three Cup ก็คือเพื่อนฝูงสังคมนะครับ พยายามที่จะเอาเงินออกจากกระเป๋าครอบครัวของคุณก็ได้ The Hermit เอ่อ Five Wands Queen of Swords Two Wands and the Hangman หน้าไพ่ The Hermit นะครับ เป็นหน้าไพ่ในตำแหน่งหมายเลขที่ หก The Hermit คือการปลีกตัวสันโดษวิเวก สายมีคู่สายมีครอบครัวนะครับ อาจจะเป็นตัวชาวพิจิกเองหรือแฟนของคุณเอง ชีวิตของนางหรือชีวิตของเธอนะครับ อยากจะปลีกตัวเองออกจากสังคมมีพื้นที่ส่วนตัวค่อนข้างเยอะ สาเหตุประการสำคัญที่เกิดสภาวะทางด้านจิตใจดังกล่าว น่าจะเกิดจากความเครียดวิตกเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงาน จริงๆ แล้วคนที่มีครอบครัวนะครับ ถ้ารู้ว่าคู่ครองหรือแฟนของคุณ มีสภาวะจิตใจที่ค่อนข้าง depress ซึมเศร้าหรือคิดมาก คุณก็ต้องให้กำลังใจเป็นเพื่อนปลอบประโลมใจเขา หรือแม้กระทั่งการแสดงออกบอกให้เขารู้ว่าเขายังเป็นคนสำคัญและยังมีบุคคลสำคัญที่ให้ความสำคัญเขาอยู่แม่ฟังแล้วมันดูดีจริงๆเปิดดวงเปิดไพ่เป็นเรื่องของณโหราโชคลาภวาสนาเป็นเรื่องของคุณเรามาดูโชคลาภลาภลอยนะครับชาวราศีพิจิกเดือนพฤศจิกายนหน้าไพ่อะไรที่น่าสนใจ The Magician เป็นไพ่หมายเลขที่หนึ่งนะครับหนึ่งกับเจ็ดเลขเดียวกัน King of Pentacles เป็นไพ่หมายเลขที่เก้า เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด หก หก เจ็ด Two Swords เป็นไพ่หมายเลขที่สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สองนะครับ สอง หก สอง สอง เก้า เก้า สอง The Strength เป็นไพ่หมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับหนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่งตัวซ้ำและหน้าไพ่ใบสุดท้ายคือหน้าไพ่ Six ครับเป็นไพ่หมายเลขที่หก หก เก้า เก้า หกก็ได้นะครับตัวกลับหัวกลับหางผมอยากจะฝากแคปชั่นขั้นรายการสำหรับชาวพิจิกที่ชอบเกี่ยวกับด้านโชคลาภลาภลอยโอ้ my god ภาษาไทยแปลว่าพระเจ้าช่วยชาวพิจิกคนไหนที่อยากจะรวยช่วยกรุณาพิมพ์ห้าห้าห้ามาด้วยกันส่วนคนไหนที่อยากจะรวยเร็วๆนะครับแล้วก็รวยเยอะๆด้วยฝากกรุณารัวเลขห้ามาเยอะๆเลยเรามาดูโชคลาภลาภลอยอีกสักชุดหนึ่งนะครับหน้าไพ่อะไรที่น่าสนใจ The High Priestess เป็นไพ่หมายเลขที่สอง Knight of Swords ไปดูที่ทะเบียนรถนะครับอาจจะเป็นทะเบียนรถคุณหรือทะเบียนรถใครก็ได้ที่คุณรู้สึกว้าว The Death เป็นไพ่หมายเลขที่สิบสาม หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สาม สอง สอง สาม อ่า สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง Five Cup เป็นไพ่หมายเลขที่ห้า สาม ห้า ห้า สาม หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง กันเหนียว สอง ห้า ห้า สอง และหน้าไพ่ใบสุดท้ายคือหน้าไพ่ The Hermit The Hermit เป็นไพ่หมายเลขที่เก้านะครับ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า หก หก ห้า เก้า สาม สาม เก้า กันเหนียว สอง เก้า เก้า สอง ตัวเดิม กราบขอบพระคุณนะพวกเราชาวพิจิกทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการชอบใครเราก็ต้องให้ใจแต่ถ้าชอบช่องณโหราแล้วไซฝากกรุณากด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาดวงชะตาเป็นการส่วนตัวหรือจัดหาเบอร์มงคลเสริมดวงชะตาปรึกษาทางด้านฤกษ์ยามด้วยการขึ้นดวงไทยวันเดือนปีเกิดเวลาเป็นดวงบุคคลก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ผ่าน คิว อาร์ หรือ ไลน์ ไอ ดี ที่หน้าจอทิ้งท้ายด้วยมุมมองความคิดให้พวกเราชาวพิจิกในเดือนพฤศจิกายนหลายครั้งคนเรามักแสวงหาความแน่นอนจนลืมไปว่าทุกสิ่งในโลกนี้มีเวลาของมัน การเรียนรู้ที่จะพอใจในปัจจุบันมันอาจจะทำให้คุณมีความสุขโดยไม่ต้องแสวงหาก็ได้ เป็นกำลังใจพวกเราชาวพิจิกทุกท่านนะครับสู้ๆพบกันใหม่คลิปหน้ากับผมอาจารย์ณโหรามหาชน